เตรงวิ่งเตรง <laughs> วันนี้มีมวยอีกไหม <laughs> มีแหละมั้ง แต่อาจจะไม่รุนแรงเหมือนเมื่อวานแบบ <laughs> เล่น ขออีก ขอบคุณค่ะ
แม่ มาเลเซียเนี่ยทำสัญญาเมื่อไหร่2 ล้านเลยจำ2 ล้าน
แล้วขนาดนี้พอได้มาจำแล้วมีงานเขาด้วย
วิ่งเตรงวิ่งเตรงวิ่งเตรง มันโทรมาทำไมนะหนา มันโทรมาทำไมนะหนา โน้โน้ดู โน้
ขอบคุณครับ
โน้ดูโน้โน้ เต่งแล้วนี่ ฮะ พี่กิ๊กมาแล้วเนี่ย
ทุกคนสั่งมาแล้วทุกคน รอกันหน่อยไม่ต้องนะทุกคน
อันนี้หน่อยนะคะ โอ้
สวัสดีครับสวัสดีพี่ตุ้ยครับสวัสดีทุกคนนะครับ
พี่จำได้ไหมที่หนูไปข้างหลังเวทีแล้วขอถ่ายรูปพี่ดำ จ้ะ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 ถ้าหนูดันเมนพี่บล็อกนะโอเค โอเค โอเคโอเคโอเค ถ้างั้นไปเจอกัน
สวัสดีครับทุกคนมาแล้ว
user ใหม่ ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณ2 ล้านครับตอนนี้4 ล้าน เออ พี่นุ่นไปไหนครับพี่นุ่นอยู่ข้างหลัง อืม สวัสดีครับทุกคนฝากกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
สวยจะกินแล้วแล้วเธอถึงได้งามแสนนามกินน้ำเข้าไป กินน้ำเข้าไป พี่บี พี่บีนั่งอยู่ตรงไหนวะ ตรงนู้นเหรอ ใช่ไหม
สวัสดีครับ พี่แดงสวัสดีครับ
สวัสดีคร
วันันี้เราจะไม่ต้องเข้าเรียนเลย
บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตัวเล็กแต่แรงเยอะมาก เรามีการรีดผ้ากันตรงนี้เกิดขึ้น ตาท่า มาพ่อ คอ ยา
เหรอ
เออ
เออ
เออ จะเออ
ได้กี่แดงวันนี้ได้ไม่ถึง10เลย ไม่ถึง10แดง ไม่ของ
<laughs> วันนี้แกล้งฝ้ายยัง หนูไม่เคยแกล้งเขาเลย ไม่เคย
หน้าแดงไปเลยขอบคุณครับ ขอบคุณครับทุกคนครับขอบคุณที่ฟังด้วยครับทุกคนก็ทำนะ มาดึกก็รีบแต่งหน้าไม่มีเวลาไลฟ์
จะเล่าค่ะ <laughs> ไม่เคย ดู หนูไม่เคยแกล้งเขาถามเขาก็ได้ ตอบไปดีนะ <laughs> ไอฝันมา
พี่น้ำ ไอแป้งทาแป้งอยู่ไหนอะ แป้งสีชมพูอะ
เอาปากเล่นอยู่
ฮะ โอ้
ถ้าเล่นเป็นสิวเลยเนี่ยสองอันเนี้ย
หาไม่เจอเลย จะวางแอบอยู่
วางตรงนี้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  เฮ้ยทำไมเอาวางอย่างนี้
กล่องแดง ขอบคุณครับ
นะคะขออนุญาตกับเจ้าเวียดนะคะ
ก็ตรงนี้ด้วย ของข้าวยังกินแล้วเรียบร้อย ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณที่ไป
ยุ้ย โอ้โอ้ อ้าว วันนี้มีคนงอแงอีกแล้วเล่นเรื่องไม่อีพวง
สวัสดีครับนุสวัสดีครับ สวัสดีครับ ดูแต่หน้าเวทีแล้วก็เต็มเลย
เขียนคิ้วก่อน ตรงนั้นได้นะทุกคนเฮ้ยดูดิ เห็นปะ
อีล่าแปลว่าอะไร
ฮะ ไม่มีอีล่ามีแต่อีลา
อีล่าแม่เลย
อีลาแปลว่านางน้อย
อีล่า
เหรอ
ขอบคุณครับ
อีลาสาวล่าก็คือสาวคนสุดท้องไง
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณ5ใบครับ อู้ขอบคุณ2ใบครับโอเคขอบคุณครับ
ลูกสาวลาเกิดมาเป็นลูกสาวลามีวาสนา
เพลงอะไรเนี่ย
ม่วนมากระหายกว่าหมู่
พ่อแดงขอบคุณแม่ต้อยครับ ขอบคุณนะครับแม่
อยากจะเจ็บเจ็บ
ตึงปะตึงตึงตึงปะตึง เกิดมาเป็นลูกสาวลามีวาสนาม่วนมักหลายกว่าหมู่ กทมคือจังหวัดกรุงเทพค่ะ จังหวัดกรุงเทพมาครับ
ดูไปเรื่อยๆนะทุกคน ขอบคุณใจด้วย
ไม่ติด
ดีครับ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คุณมีนชยาภา ใช่ครับ ทำไมรูปโปรไฟล์เป็นเด็กอะ ทำไมรูปโปรไฟล์เป็นเด็กอะครับ เป็นเด็กเล่นเด็กพิมพ์หรือว่าอะไร คุณมีนชยาภา
คนถ้าผมจะใช้เวลาแต่งหน้ากี่นาที
ขอบคุณครับ
พี่น้ำไอ้กล้องไอ้เครื่องแต่งหน้าอันใหม่จะอยู่ไหนอ่ะ ขอแน่เลย ที่ปัดขนตามันเป็นห้อง ในประเรียนอะ
นี่เฮีย เมเบลีนนี่เฮีย
เอาอันนี้